สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำเรื่องอาหารเปียกแมวนะครับผม ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ซื้ออาหารเปียกแมวไปเนี่ย ก็คงคิดว่ามันคล้ายๆกันเนาะ อย่างสองยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือ ยี่ห้อสีฟ้าละกัน กับยี่ห้อสีดำเนาะ อ่า ก็เป็นยี่ห้อที่นิยมทั้งคู่นะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงสำหรับ ทาสแมวมือใหม่หรือว่าคนที่ เอ่อ ยังไม่เคยสังเกตนะครับผมว่าอาหารเปียกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูไปทีละอย่างเนาะ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันที่ ตัวคำแนะนำที่ให้ทานต่อวันก่อนนะครับ เจ้าซองสีฟ้าเนี่ย เขาแนะนำให้ทาน หนึ่งซองถึงหนึ่งซองครึ่งต่อวันนะครับ เพียงแค่หนึ่งซองถึงหนึ่งซองครึ่งต่อวัน นะ ดูซองสีดำนะครับ ซองสีดำ แนะนำให้ทาน ห้าถึงหก ซองต่อวันนะครับ สำหรับแมว สี่ถึงหก กิโล ห้าถึงหก ซองต่อวัน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ามันต่างกันขนาดเนี้ย เพราะอะไร ทำไมยี่ห้อนี้ถึงให้ทานแค่หนึ่งซอง ยี่ห้อนี้ถึงให้ทานตั้ง ห้าถึงหก ซอง อ่า ลองมาพลิกดูข้างหลังนะครับ ลองอ่านดูตรงนี้นะครับ ประเภทสินค้า เขาบอกว่าเป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ชนิดขนมขบเคี้ยวหรืออาหารว่างสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ลักษณะเปียก แสดงว่าเจ้าสีฟ้าเนี่ย เขาวางตัวเองเป็นอาหารว่างนะครับผม หมายความว่าเราอ่ะต้องให้อาหารเม็ดด้วยนะครับ ถ้าจะให้เจ้าสีฟ้าอย่างเดียวเนี่ย น้องแมวจะได้สารอาหารไม่เพียงพอ อ่า ถึงเขาจะมีวิตามิน มีทอรีน มีอะไรทุกอย่างที่น้องแมวต้องการเหมือนกัน แต่ว่า เขาวางตัวเองเป็นอาหารว่างนะครับผม เรามาดูเจ้า สีดำกันบ้าง อ่ะ เจ้าสีดำ ดูนะครับ มันตัวเล็กนิดนึง เขาบอกว่า เป็นอาหารที่มีโภชนาการครบถ้วน แมวสามารถกินเป็นอาหารหลัก และควรแบ่งให้สามมื้อต่อวัน ถ้าแมวไม่ได้รับปริมาณอาหารตามคำแนะนำ แมวจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายนะครับ คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันสามารถให้เป็นอาหารหลักได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องให้อาหารเม็ดก็ได้ แต่ว่าต้องให้วันละสามมื้อนะครับ ถึงจะเพียงพอสำหรับน้องแมว อ่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแมวแล้วให้แค่อาหารเปียกอย่างเดียว เพื่อนๆก็ต้องให้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแบบให้ผสมกันนะครับ ทั้งเปียกทั้งแห้ง เพื่อนๆก็ให้ตัวนี้ก็สำหรับแมวก็เพียงพอแล้วนะครับ คือ มันคงมีสารอาหารบางอย่างนะครับผมที่ การจดทะเบียนเนี่ยมันต่างกันนะครับ ยี่ห้อนี้เลยจดเป็นอาหารว่าง ยี่ห้อนี้เลยจดเป็นอาหารหลักนะครับผม อ่า เวลาเลือกซื้อเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ลองอ่านดูว่าเขาแนะนำให้กินกี่ซองนะครับ ถ้าขึ้น ห้าถึงหก ซองเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะให้เป็นอาหารหลักนะครับผม ซึ่งมันก็กินได้เหมือนกันนะ สองยี่ห้อนี้ อืม แต่ถ้า ให้เฉพาะอาหารเปียกก็ต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม เพราะว่าเขาแนะนำมาแล้วเนาะ ว่าเป็นอาหารเปียกได้ เขาก็จะควบคุมปริมาณโซเดียมปริมาณอะไรให้มันเหมาะสมนะครับ กับการให้เป็นอาหารหลัก โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ